ครับ
สวัสดีครับผมกันคุณน้อยสิทธิ์ทองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
น่าจะหนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์ทอง
อยู่ที่จังหวัด
กาฬสินธุ์
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
เพื่อนเพื่อนพี่น้อง
พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ๆสิบสาม
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ร้อยสี่สิบสี่กว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆดีถ้าเป็นกิโล
น่าจะร้อยสี่สิบสี่ครับ
สี่สี่เป็นมวยสไตล์
สไตล์เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครของเรา
เพชรสิงห์ใสครับ
อ่าเคยต่อยกับเพชรสินชัยไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเราได้ศึกษาเกมเขาต่อยยังได้ดูยัง
ต่อยครับ
เขามวยสไตล์ไหน
น่าจะเตะครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุ้ยคุยดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยนี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรสองห้าครับ
เปมาก
แพ้คะแนน
พาแพ้คะแนนไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ขาดไปปลายครับ
อ๋อขาดไปปลายวันนั้นเวทกี่กิโล
สี่สิบสามครับ
สี่สามวันนี้เวทกี่กิโล
สี่สิบสอง
สี่สองถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักเมื่อกี้สอบหนักยัง
สองครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินอยู่สามขีดครับ
สามขีดก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเลยเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบกว่า
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสู้เต็มที่ครับ
วัน อ่ะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ